เบิ่งให้เบิ่งหลานน้อยอ้าวจะขึ้นไปยังลูกนะ บ่ย่านตกบ่ สบายดีเด้อ โดย <laughs> ตกได้ลูก ลงมาลงมา สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง YouTube แม่ในนภา ชาแนล เนาะวันนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับแม่ในนภาคือเก่าพี่น้องเอ่ย พบพ้อกันในมื้อนี้ทางแม่ในนภาเองก็อยู่ทางเทียงไฮ่เทียงนาของน้องสาวใสเพิ่นเนาะทางแม่ในนภาก็ได้แวะมาเยี่ยมยามถามข่าวทางน้องใส เป็นเทื่อที่สามพี่น้องเอ่ย มาถามไทยทางน้องเพิ่นว่าหลังจากที่เปิดใจไปแล้วได้คนโอ้คนล้มแล้วบ่เนาะ เปิดที่เพิ่นเปิดใจหาคนคุยแล้วก็สิมาถามทางน้องเพิ่นว่า มีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาซอยทางน้องใสแล้วบ่เนาะ ก่อนสิไปเบิ่งไปชมกับฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ เพื่อให้แม่ในนภาได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ เพื่อบ่ให้เป็นการซักซ้าเสียเวลากลับไปเบิ่งไปชมเข้าไปโอ้ไปลมกับทางน้องเพิ่นเลยเนาะ ไปกันเลยจ้า
อ่าสบายดีเด้อน้องดะ
อืม
สบายดี
โดยสบาย
ทั้งสอง
เลย
ดีเนาะ
สาวเนาะ
แม่น <chuckles>
มาเป็นครั้งแรกเฮากะ
แม่น ชื่อว่าจั่งใดน้องหล้าเจ้าน่ะ
ชื่อไส
ชื่อ
ชื่อใส
โอ้สื่อใส่
สาวใส
โดยทางแม่ใน
แม่น
อายุจักปี
นภาก็ได้มา
ซาว
ซาวปี
เทื่อที่สามเนาะ
สาวปี
แม่น
อื
อื
ม
ม
อยู่ไร่อยู่นาตลอดบ่เจ้า
เฮ็ดจั่ง
แม่น
โอ้
บ่ได้เมือนอนเฮือนเนาะ
เมืออยู่
อืม
โดนๆเมื่อเทื่อเลยเนาะ
แม่น
โดย
อืม
โดยแต่ว่าหลักๆก็อยู่ไร่อยู่นาหลายกว่าบ่
แม่น
โดย
อืม
คือว่าแหละเนาะอยู่นาก็สะดวกสบายไปแบบหนึ่งเนาะ
แม่น
<chuckles>
<chuckles>
ตั้งแต่ออกมานอนไร่นอนนานี่ได้จักปีแล้วนะ
ได้หลายปีแล้ว
โอ้หลาย
นับก็บ่จื่อเนาะ
โดย
ก็ถือว่าโดนพอสมควรอยู่ดอกเนาะ
คือ ทางแม่นายนภาเองก็มาเรื่อยอยู่เนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้ถามทางน้องเพิ่นว่าตั้งแต่เพิ่นออกมานอนนานี่ได้จักปีแล้ว
อืม <chuckles>
อืม
มามื้อนี้ก็ถือโอกาสถาม
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ซั้นน้องหล้า
อืม
กินแล้ว
กินกับหยังมื้อนี้ฮะ
ส้มผัก
หั้นเดะ กินกับส้มผักส้มหยังหั้นแหละเพิ่นก็เนาะ
โอ้ของแซ่บ
เจ้าไปตลาดบ่หรือว่าจั่งใด
ส้มผัก
เรา เราบ่ได้ไปเอื้อย
อ๋อเอื้อยไป
อืมเอื้อยเจ้า
แม่น
โอ้ เมือตลาดนัดเลยเนาะ
แม่น
มันก็ย่างไปบ่ เฮ็ดจั่งใดไปน่ะ
ย่าง
หั้นเดะ ไกลส่ำเพิ่นสิฮอดเนาะ
บ่มีรถบ่
บ่มีรถบ่ซะ
บ่
หะคือสิไปแต่
โอ้บ่มีรถ
อืม
เช้าเติบเลยเนาะ เพื่อสิฮอดเนาะ
ไปแต่ห้าโมงเช้า
หั้นเดะ
ว้
บ่
<chuckles>
า
เพราะว่าทางน้องเพิ่นเนาะ
ก็พอดีได้ตลาดเช้าได้เนาะแบบ
นอนไร่นอนนา
ห้าโมงเช้าอ่าสาวพวงยังนอนเพิ่นตื่นมาพี่น้อง
ตลาดนัด
แม่
เอ้ย
เจ้านอนตื่นสวยบ่เว้าได้เจ้าน่ะ
ไปพอดีอันซื้อเครื่องสำบายได้เช้าก็
บ่
แม่น
เราจั่งเลือก
ถ้าบ่ายสี่สวยๆแน่ก็ก็เจ้าก็เลิกเมือปะเนาะ
แม่นพอดีเพิ่นแหละ
บ่เลิกก็หลายคนแล้วก็ได้ท่าได้
บ่
ได้ท่าคิวเข้าซื้อได้
อืม
อืม
หลายคนลงมาแล้วเด้
โดยโดย ทางน้องเพิ่นก็
อืมๆ
ทางน้องก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่น้อง
เฮ็ด
ได้หลายบ่ข้าวปีนี้กะ
ได้ห้าหกสิบนี่แหละ
หั้นเดะก็พอได้อยู่
อืม
หา
ได้กินเนาะ ข้าวก็เนาะ
แม่นแม่น
ครอบครัวเจ้าก็มีหลายคนเติบบ่ซั้นน้อง
พี่นะ
มีอยู่เก้าคน
เก้าคน
ป๊าเก้าคน
แม่น
โดย
ก็ถือว่าสมควรเติบ
ก็ถือว่าหลายอยู่
ก็เป็นครอบครัวใหญ่ว่าซั้นซะเนาะ
อืม
แม่น
เพิ่นได้ไปไสเบิดจ้ะครอบครัวเจ้าคือบ่เห็นหลายปานใดมื้อนี้
<chuckles>
เพิ่นได้ไปไทยพร้อมบ่
บ่
อยู่แต่แถวบ้านแถวเรานี้
แม่น
อืมหรือเป็นจั่งใด
ไปหากบหาเขียดบ่
แต่คือทางน้องก็บ่ได้อยากไป อั่น ไทยบ่ซั้นน้อง
อยากไปอยู่
อยากไปอยู่
แม่น
อืม แบบบ่เคยไปจักเทื่อแม่นบ่
แม่น
หั้นเดะ ทางน้องเพิ่นก็บ่เคยไปจักเทื่อก็
โดย
อยากไปอ่าไทย
อยากไปลองเบิ่ง
แม่น อยากไปลองเบิ่งอยู่เนาะ
เพราะว่าไปทำงานเฮ็ดเวียกอยู่พู้นก็
ได้เงินเดือนดี
ได้เงิน แม่น ไคกว่าอยู่บ้านเราเนาะ
อยู่ แม่น
แม่น
อยู่บ้านเราแบบ คือแบบนี้แหละเผาถ่านเนาะ ก็พอได้ซื้อ
พอได้แก้ไขว่าซั้นซะเนาะ
แม่น
ถามว่าได้บ่ก็พอได้แก้ไขดีกว่าบ่เฮ็ดเนาะสาวพวง
แม่นแม่นแม่น
แม่นๆ <chuckles>
โดยแต่บ่มีเงินเก็บเนาะพอได้แต่ซื้อว่าซั้นซะ
อืม แม่น อืม คือทางน้องนี่ก็เป็นจั่งใด
ก็
ได้เปิดใจบ่ซุมื้อนี้เป็นจั่งใด เอื้อยถามก่อน
แม่น
เปิดใจ
<chuckles>
เปิดใจ
แม่น
หาคนโอ้คนลม
แม่น
โทรสอกโทรศัพท์ก็มีบ่หรือว่าจั่งใด
อืม
บ่มี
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 โอ้บ่มี
โทรศัพท์อีก
แม่น
สิติดต่อทางใดบัดนี้
อื ม
โทรโข่งเท่านั้นแหละ ติดต่อหากัน
<chuckles>
หยอกน้องเพิ่นข้าก็หยอกพอให้หัวมี
โอ้ยเจ้าก็เว้าไปเลย
สีสันขึ้นมาซื่อซื่อ
เป็นจั่งใดซะน้องหล้า อั่น อยู่ในบ้านเราเดะซะ หนุ่มหนุ่มเพิ่นบ่มีบ่คนมาโอ้มาลมเจ้า
อืมคือ
บ่มีบ่
บ่
บ่มีเนาะ
อีก
เป็น
เพราะน้องเพิ่นจั่งว่าอยากเปิดใจ
อย่างน้องเพิ่นก็
อีกอย่างทางน้องเพิ่นก็อยู่แต่ไร่แต่นาหั้นเดะ
อีกอย่างเพิ่นก็นอนนาแม่นแม่นแม่น
ก็บ่มีอั่น
อืม
จักสิไผสิมาโอ้มาลมเพิ่นก็อยู่ไกลแหน่หั้นน่ะเนาะ
เนาะ
แม่น
นาก็อยู่ดอนอยู่ป่าพี่เนาะ
ค่ำมาก็นอน พู้เพิ่นสิฮอดนาเพิ่นก็ถือว่าโดนไกลเติบ
ถ้าว่าเมือนอนอยู่เรือนก็คือว่าตื่นเช้าก็มานาเนาะ
นาเพิ่นก็ไกลจากบ้านเติบหนึ่งเนาะ
ประมาณ
อืม
ไกลพอสมควร
ประมาณสี่ห้าหลักพู้นแหละน้องเนาะ เพื่อฮอดบ้านเจ้าเนาะ เพื่อฮอดในบ้านนี่ก็ไกลเติบ
มา ทางสะโพกก็ขอโตวก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย
ถือว่าไกล
เป็นหยังอีกล่ะสาวพวง
โอ้ย
โอ้ เอาซะ ถามน้องเพิ่นซะ
อืม
อืม ทางน้องเพิ่นก็บ่ได้เคยไปหาเงินหาอยู่ไทยจักเทื่อ แต่ว่าคือแบบทางน้องเพิ่นก็เลย
คิดอยากไป
อ่าเปิดใจ
คิดอยากไปแล้วก็บ่มีเงินเฮ็ดบัตรเนาะ
ก็ แม่น
ก็เลยอ่า
ทางน้องเพิ่น
ลองมาเปิดใจจักเทื่อมีหนุ่มหนุ่มเพิ่นเข้ามาคุยมาลมนำเนาะน้องหล้าเนาะ
แม่น
คันเพิ่นมาโลโอ้ลมนำก็คือทางน้องก็รับอายุเพิ่นได้จักปีซะน้อง คันคือผู้บ่าวนี่
ประมาณจักปี สามสิบสี่สิบบ่น้องหล้า
ประมาณส่ำนี้เนาะน้องเนาะ
แม่น
คันเราสิเอาอายุอ่า
อืม
หลายกว่าเราก็เป็นคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ สิเอามาหลายก็อายุหลายก็ย้านเพิ่น
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเรา
เฮ็ดนาบ่เราบ่ได้เนาะทางเราก็บ
อืม
แม่น
่จักคาดจักไถ
แม่น
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ คันอายุหลายผัดโจ้ให้เพิ่นเฮ็ดบ่ได้แหล้วเนาะ
ย้านเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้เนาะ
แม่น เราก็คันว่าเพิ่นมีเงินคำบ่ก็ ก็อีก เว้าอีกไปอย่างหนึ่งเนาะน้อง
<chuckles> สิได้จ้างเนาะ
แม่น สิได้จ้างช่วยกันว่าซั้นซะเนาะ
<chuckles> สะดวกสบายไป
อืม
วันละแสน โอ้ยเนาะ
ทางน้องว่าเป็นผู้จบผู้งามปานนี้ก็ยังบ่มีผู้บอกผู้บ่าวมาโอ้ลมเนาะ
แม่น
แบบหนุ่มไทย คันคือหนุ่มไทยนี่เพิ่นมาโอ้ลมกับน้องแล้วเพิ่นอยากพาน้องนี่ไป อ่า ฝั่งตอกฝั่งไทย ทางน้องก็สิไปบ่
ไป
ไปอยู่เนาะ
อืม
เพราะว่าเราก็ยังเป็นผู้สาวโสดเนาะก็คันว่าไปนี่เขาก็ต้องศึกษาดูใจกันก่อนเนาะ
แม่น
ประมาณเดือนสองเดือนว่าถ้าต่ำสุดว่าซั้นซะเนาะ
อืม <chuckles>
เพื่อเรา อั่น ย้านบางเทื่อเราไปเขาถูกเขาตั๋วเขาต้มเนาะนางเนาะ
แม่น
เพราะว่าเราก็บ่รู้นิสัยใจคอเพิ่นเนาะ
อืม แม่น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 
ต้องคุยกันไปเบิ่งจักพักหนึ่งก่อน
แม่น โอ้ เราเข้าใจทางน้องเพิ่นแล้ว คือทางหยังอะนะ ทางอ้ายเจ้าเฮ็ดเตาบ่อะนะ คือสอบถ่านเต็มอยู่
แม่น
อืม เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวบ่
สอบเท่าใดก่อน้อง
แม่น
โอ้
อืม สอบเท่าใดเกาะอะนะ
บ่จัก
แล้วก็เจ้าได้ขายบ่หรือว่าไว้ใช้
เอาไปขาย
ขาย ขายแหน่ใช้แหน่บ่
หากบ่ได้เอาไปขายพอเทื่อ
อืม
กำลังเฮ็ดบ่
แม่น
อืม เพิ่นก็หาก็เก็บเกี่ยวแล้วข้าวเด้เนาะ
อืม ไคดอกว่าเนาะ ต้นไม้ต้นตอกนำนาเพิ่นก็หลายเนาะ
มะขอกมะขามก็ถือว่าดกอยู่เนาะทางนาเจ้าเนาะ
อืม
ก็พอได้เก็บขายว่าซั้นทางน้องเพิ่นก็ อืม ทางนา นาเจ้าเบิดบ่นางตอนนี้ คืออ้อมรั้วไว้นี่
แม่น แม่น
อืม พ่อเจ้าไปไสซะ
เพิ่นไปถางป่า
เพิ่นไปทางป่า
โอ้ทางป่า
หั้นเดะ เพิ่นก็มีเวียกเฮ็ดเนาะ หลังจากที่ว่าแล้วข้าวแล้วน้ำก็ไปหาทางป่าทางหยัง
ถางป่า ชาวเฮ็ดเป็นไร่นาอีกบ่
บ่ได้ปลูกมัน
หั้นเดะ
โอ้
อืม
โดย
ปลูกมันปีหน้าเนาะ
แม่น
ปีนี้เจ้าเฮ็ดได้หลายเติบบ่มันเจ้าซะ
ได้อยู่
ก็ทันได้ขายจักเทื่อ
แม่น
หั้นเดะ ยังทันได้ขายซ้ำ
ทันได้ขายจักเทื่อ
ถือว่าจั่งใดเนาะ
ทางอันดินนาเจ้าเองนี่บ่
บ่ อยู่ทางป่าอ้อยพู้น
โอ
อื้ ม ก็ถือว่าไกลเติบกับนาเจ้า
แบบดินเพิ่นบ่
แม่น
แบบเพิ่นให้เราเฮ็ดบ่ หรือว่าเราไปเช่าเพิ่นบ่
ไปเช่าบ่
เพิ่นไปถางหั้นแหล้ว
เพิ่นไปทางแบบดินพี่ดินน้องหั้นแหละ
อืม
ทางน้องเพิ่นก็บ่เข้าใจปานใดนะเบิ่งนี่
อืม
เนาะ
โดย
คิดว่าถ้าทางแถวนี้บ่แม่นซั้นเนาะ คือว่าไป โอ้ โล ไกลเติบเดะนี่เนาะ
อืม รถจอกรถจักรทางน้องก็บ่มีเลย
บ่
อาจสิไป แบบว่าเราสิไปอันน่ะ ร้านขอกร้านค้านี่ก็สิย่างไปแหล้วเนาะ
แม่น
มีแต่รถจักรสองตีนเรานี่แหละ
อืม
เพื่อสิฮอด โอ้ ก็ถือว่าสมควรทางน้องเพิ่นก็ล้าหลังแรงอีหลีเนาะ
ไกลเติบเดะเนาะ จำสิไปตลาดตะลีแต่ละเทื่อก็คือขี่รถไถบ่น้องหล้า
แม่น
อืม เพราะว่าน้องบ่มีรถจักรเนาะ
อ้ายอ้ายหรือว่าพ่อพาไปจั่งได้เนาะ เพราะว่าทางน้องเพิ่นก็ขับรถเป็นบ่ซะ
บ่
หั้นเดะ ต้องได้อาศัยอ้าย อาศัย อั่น พ่อเพิ่น
โดย แม่นแล้วรถไถเนาะ
แม่น
เป็นบอกเป็นบุญที่สองที่สองกินนี่น้องก็ได้ไปอยู่บ่
บ่
บ่ได้ไปซ้ำ
บ่ได้ไปเลย
อ้าคือสิไปแท้นางเป็นหยัง
แม่น
อืม
คือบ่ไป
หลายมื้อเติบเดะเนาะ เขาเจ้าจัด
อืม วันที่หนึ่งที่สอง
เป็นจั่งใดน้องหล้า
สาเหตุเป็นแนวใดคือบ่ไป
บ่มีรถหรือว่าบ่มีเงิน
บ่มีเงินบ่
บ่มีเงิน
บ่มีทั้งสองอย่างบ่หรือว่าจั่งใด
บ่มีเงิน โอ้โดย
ย้านว่าเนาะ
ๆ
โดย ก็คือบ่มีทั้งสองอย่างเลยเนาะ ได้ถามน้องเพิ่
อืม
อืม
นก็ว่าน้องเพิ่นบ่มีรถ
หากในใจนี่อยากไปจ้อยจ้อยบ่น้องหล้า
รถก็ยากอีก
แม่น
อืม
บ่ติแหล้วผู้แสกผู้สาวกำลังขึ้น
พ่อแม่เดะซะ เพิ่นบ่ได้เอาให้บ่เงิน
ทางแม่เพิ่นก็บ่มีว่าซั้นซะน้องเนาะ
อืม บ่
ก็บ่ติเพิ่นแหละ
เพิ่นก็เข้าแหล้วเนาะ จักสิหาเงินแนวใดเนาะ
แม่น
แม่มันก็
พอทางน้องเพิ่นว่าจั่งว่าอยากไปหาเงินทำงานอยู่ฝั่งไทยเนาะ
แม่น
หรือว่าฝากมาให้พ่อให้แม่
อืม
อา ถ้าว่าอยู่แบบนี้ก็คือแบบคือเราเห็นนี่เนาะ ยามเฮ็ดนาก็เฮ็ดนา ยาม อ่า ตกแล้งมาก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยัง มีแต่ปลูกผักปลูกหญ้าเนาะน้องหล้า
แม่น
แม่น
พอได้กิน
ก็คือทางน้องนี่ก็หลังจากที่ว่าเปิดใจมานี่เนาะ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้เข้ามาช่วยเหลือทางน้องอยู่บ่
บ่
ยังบ่เข้าทางน้องนี่ โอ้ โดย ๆ ๆ ๆ ก็ยังบ่ได้เข้าเพิ่นเนาะ ก็ทางน้องเพิ่นก็ได้เปิดใจมาจักเทื่อแล้ว
ครั้งแรกบ่
หรือว่าจั่งใด หลายเทื่อเติบบ่
สามสี่เทื่อแล้ว
หั้นเดะ
โอ้สามสี่
สามสี่เทื่อ
โอ้
เทื่อ
เพราะว่า
โดย ก็ถือว่าหลายๆช่องนั่นแหละเนาะ
อืม หลายหลายช่องเข้ามาถ่ายทำทางน้องหั้นบ่
อืม
แม่น
อืม แต่ยังหากบ่มีผู้ใหญ่ อ่า ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทางน้องอยู่
แม่น มันบ่มี
อืม ก็มันสิมีปัญหาตัวสิทางยากก็คือทางน้องเพิ่นก็บ่มีโทรศัพท์ ก็เลยการสื่อสารมันก็สิยากเดะกับน้องหั้นเนาะ
ติดต่อหายากเนาะ แม่น ๆ
ก็ต้องหากก็บ่เป็นหยังเนาะ
โดย
คือท่านใดอยากมาอยาก อ่า สื่อสารหรือว่าอยากติดต่อทางน้องก็สามารถติดต่อมาทางช่องพวกซุเราก็ได้เนาะ ทางเราก็พร้อมเป็นสะพานบุญหรือสะพานรักให้ทางน้องเพิ่นได้
แม่น
โดย
เพราะว่าทางน้องเพิ่นเองนี่โทรศัพท์ก็บ่มีเนาะ ถ้าสิ หรือว่าทางน้องเพิ่นก็สิมีโทรศัพท์ก็คือสิยากเนาะ เพราะว่าทางน้องเพิ่นก็ขลาดเขินเรื่องเงินเรื่องคำแหน่หั้นนะ
แม่น
โดย
ก็มีแต่ให้เราทางเรานี่ก็อยาก อยากมาหาน้องเพิ่นบ่นี่
<chuckles>
ทางเราก็สิมาให้ได้เนาะ
แม่นๆ
มันก็ถือว่าไกลบ่ก็ไกลอยู่ หากก็สิมาให้หั้นนะ
แม่น เพราะว่าทางน้องเพิ่นก็คนอ่า
เพื่อเป็นสะพานรักให้
บ่มักปากปานใดเนาะ ซะเหมยเนาะ
แม่นแม่น
ก็นี่แหละ ถ้าว่าทางซุมเอื้อยถามก็เพิ่นก็จั่งปากแหละ <chuckles>
เว้าง่ายง่ายเพิ่นน่ะเป็นคนอยู่แต่ไร่แต่นา
เป็นคนซื่อๆใสๆเนาะแบบ
อืมคนเงียบๆเนาะ
แม่น เป็น
ไร้เดียงสาว่าซั่นซะ
แม่นแม่นแม่น
อืม
ถามคำก็ตอบคำ
เฮ็ดได้ แม่น เพราะว่าเพิ่นก็เคยเข้าโรงเรียนบ่น้อง
เคย
เข้าฮอดห้อง ม. ใด
ป. สาม
หั้นเดะ
ป.
เข้าฮอดแต่
สาม
ป. สาม เขาเว้าเดะ กว่า อ่า อันหยังเกาะ อ่าน อ่า คันว่าเรียนก็ได้ความรู้ แต่ทางน้องเพิ่นบ่ได้เรียนเดะ เรียนก็เรียนแต่ห้อง ป.
อืม
สาม ก็อ่านได้บ่ล่ะ
เขียนได้อยู่บ่
อ่านได้เขียนออกบ่
ได้
ก็ ก็พอได้ว่าซั้นซะเนาะ ก็บ่ถือว่าอ่านมันต่ำปก ตัว ก ต่ำแล้วสิล่มบ่แม่นเนาะ ก็โอเคอยู่แบบซี้หั้นนะ ทางน้องเพิ่นก็
ก็พอลบไล่อยู่เนาะน้องหล้าเนาะ
แม่นแม่น พอ พอไปใช้ได้หั้นนะเราอ่านก็เป็นหนังสอกหนังสือก็เขียนชื่อตัวเองก็ได้บ่น้อง
อืม
ได้
หั้นเดะก็ถือว่าเก่งพอสมควร
อืม
เรา เราเขียนชื่อเราเองได้นี่ก็ถือว่าก็ ก็สมควรแล้วเดะเนาะ
ก็ถือว่าเก่ง
โดย
แม้นเราสิไปทางใดถ้าถามชื่อว่า
อยู่
เอ้า เจ้าชื่อจั่งใด เอ้า เขียนชื่อตัวเองบ่เป็นก็มันก็สิยากอีก อันนี้ก็ถือว่าสมควรเติบ
<chuckles> ลำบากอีกแหล้วเนาะ
น้องเพิ่นก็แม่น อยู่ห้อง ป. สาม เดะ ทางน้องเพิ่นเก่งเติบ
อืม
ปสามตั้งแต่เราเรียนนี่ก็สินั่นอยู่เนาะพอเป็นอยู่ได้
เป็นจั่งใดน้องหล้าเจ้าคือบ่เรียนต่อไป
แม่น
หึ
สาเหตุเป็นจั่งใด ครอบครัวบ่มีเงินแหน่เนาะ มันก็เลยบ่ได้เรียน
แม่น
อืม
อืม
ก็คือสิญ้อนว่าสาเหตุก็ออกมาช่วยเวียกช่วยงานทางครอบครัวเพิ่นนี่แหละเนาะ
แม่นก็คือทางเรือนเพิ่นก็คือเว้าหั้นแหละ
อืม
เก้าคน มันก็ถือว่าครอบครัวใหญ่
เก้าคนเนาะ
สิส่งทุนเรียนผัดทางคน ทางเรือนผัดขากเขินหั้นนะ ทางน้องก็บ่ได้เรียน
โดย
ก็ถือว่าออกมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
ทางน้องก็เป็นคนขี้อายแหน่ คนแนวคนบ่ได้ไปไสเนาะ อยู่แต่ไร่แต่นา ตื่นมาก็เห็นแต่หน้าญาติพี่น้องกันผัดแบบนี้หั้นนะ
แต่น่ะแม่นๆ
อืม
บัดแขกคนมาไกลแบบนี้ก็บ่ติทางเพิ่นเนาะ สิได้มาเห็น
บ่ชินเนาะ
แม่น
คือเป็นงานบุญงานศิลป์เจ้าก็ได้ไปหลิ้นไปหยังอยู่บ่
<clears throat> ในบ้าน
ได้ไป
แบบในบ้านน่ะนะ
อืม
ไป
ไปอยู่เนาะ
ก็คือเมือเนาะ
แม่น
เมือนอนเรือนก็เพิ่นก็เมือดินเมือหัวหั้นแหละเนาะ เพราะว่าบ้านเพิ่นเองเดะ
แม่น แต่บ้านแถวบุญทางอื่นนี่คือสิบ่ได้ไปเนาะ
แม่น บ่ได้ไป
ก็ คันเป็นบุญทางพี้เรามีเงินล้ำสิบซาวพันบ่เนาะ พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินไปเลาะเล่น โย่ ผู้บ่าวก็หลายเติบเดะช่วงนั้นก็ คันเป็นงานบุญก็เนาะ
<chuckles>
คนในบ้านตัวเองก็บ่ได้เคยมาลมบ่นาง
บ่ บ่มี
อืม
บ่มีเลย อืม ก็คือใน อิสังแหละ เพิ่นเว้าแบบคือ
เพิ่นไปทำงานเบิดแหล้วเนาะน้องหล้าเนาะ <chuckles>
อื
ก็มีแต่สาวโสดเพิ่นอยู่เรือนอยู่บ้าน
ม
อยู่แต่ไร่แต่นา
เว้า อ่า เว้า ก็หลักหลักก็คือทางน้องเพิ่นนี่ก็คือเปิดใจ เปิดใจหาคู่เนาะ หรือว่าเปิดใจให้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเห็นทางน้องเพิ่นเนาะ
แม่น
การ กับการ อ่า ช่วยเหลือแหน่เนาะ เรื่องการเปิดใจนี่ก็นั่นล่ะเนาะ
อืม
แบบใดก็ อ่า ทางเอื้อยก็
เป็นกำลังใจให้เด้อ
ให้ แม่นแม่นแม่น ทางน้องนี่ก็เอื้อยจักสิถามเนาะ คันคือมีผู้หลักผู้ใหญ่สิเข้ามาช่วยเหลือทางน้องนี่ น้อง น้องอยากได้หยัง
ในใจอยากได้หยังน้องหล้า
หือ
เว้าให้ อ่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนั่น
เว้าออกมาโลด
แม่น
เว้าได้เด้อบ่ต้องอาย
เว้ามาโลด
แม่น
เนาะ
แม่น เว้ามา เอื้อยถาม อยากได้หยัง
ๆรับรู้นำกันเนาะ
ในใจเจ้าหั้นนะ
อยากได้หยังแหน่น้องหล้า
ทางเพิ่นก็สิได้รู้ได้ฟังไปพร้อมๆกัน
อืม
แม่น
อยากได้หยังน้องหล้า หึ
อยากได้โทรศัพท์
อยากได้โทรศัพท์
โทรศัพท์
โทรศัพท์
โดย
แล้วก็หยังอีก
แม่น เพราะว่าสำคัญอยู่เนาะโทรศัพท์ก็
แม่น
การเปิดใจนี่ก็ต้องมีโทรศัพท์โทรหากัน
ก็มันก็ อีกอย่างก็โทรศัพท์นี้มันก็บ่ว่า มันก็ ก็สำคัญเนาะกับการสื่อสาร
อืม
หรือว่าญาติพี่น้องเรา หรือว่าสิโทรหาพ่อหาแม่ หรือว่าญาติพี่น้องพี่อ้ายเราเนาะ หรือว่าหลายหลายคนเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็น อ่า ทันสมัยแล้วน้องเอ๋ยเนาะ มันเป็นหยังเกาะ เทคโนโลยีเบาะ นี่เจ้าบัดบ่มีหยังเนาะ
อืม
ทางน้องเพิ่นก็ยังบ่มีหยังเลย สิรู้หยังเขาเป็นหยังเป็นหยังก็ลงเฟซลง LINE ก็บ่รู้หยัง เล่นโทรศัพท์ก็เป็นอยู่บ่ ก็สิเขียนเอาก็ได้เนาะ
เคยดิ้นอยู่บ่น้องหล้า
เคย
เคยเคยดิ้น
เคยอยู่เอ้า
นำไผน่ะ
ของไผโทรศัพท์ไผ
นำอ้ายนำเอื้อยบ่
ของ
แม่น
อื
นั่นเด้ ก็เคยได้จับได้บายอยู่
มถ้าว่ามีนี่ก็ถือว่าสะดวกสบายไป
ของตัวเองเนาะเราโทรหากัน
แม่นเป็นของเราเอง
อันนี้ถ้าเมือเรือนเมือซานสิให้ซื้อนั่นซื้อนี่ก็ พู้มาฮอดตามตัวฮอดเรือนพี้แหละจึงสิบอกได้เนาะ
แม่น
ถ้าพบได้หือในทางก็
คันคืออันใช้มือซื้อหยังก็ลืมบอกก็สิโทรนำก็บ่ได้แหล้วเนาะ
แม่น ถ้ามาตามตัวฮอดเรือนฮอดชานพู้นแหละจั่งสิบอกได้
อืม
อืม โดยโดยทางน้องเพิ่นก็เว้าง่ายง่ายก็คือทางอยากได้โทรศัพท์
แม่น
ผู้บ่าวเดะบ่เอาบ่
เอ้า
นั่นเด้ เอาทั้ง
<laughs>
<chuckles>
ผู้บ่าวทั้งโทรศัพท์ก็บ่ติเนาะนางเนาะ
แม่นแต่ว่าเราได้โทรศัพท์เนาะ
เราก็เอา
ยัง
ถ้า
แม่น
ได้คุยสบายกับผู้บ่าว
หลักๆก็ อยากได้โทรศัพท์เนาะจั่ง
แม่นแม่น
แม่น
สื่อสารสบายนะ
นอนอยู่นาก็คุยกันเฉยเนาะน้องหล้า
แม่น <chuckles>
อืม
จั่งว่าแหล้วน้องเนาะ เราก็
<chuckles>
เรื่องตัวนี้ก็ ก็ลมกันอยู่แหล้วเนาะคนเราเนาะ จึง <chuckles>
แม่น คือว่าเราอยากไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ลมนำมาญาติพี่น้องก็มันก็สะดวกสบายไปแบบหนึ่งว่ามีงานบ่เนาะ
แม่น
เพิ่นรับคนงานบ่เนาะ ก็ถามให้แหน่สิได้ลงไปนำ
แม่น
แบบนี้ก็สะดวกสบายไปอีกแบบหนึ่ง
ถ้าว่าน้องเพิ่นนี่มีโทรศัพท์นี่ สาวเหมยคิดว่าน้องเพิ่นนี่สิเป็นปากเป็นเว้ากว่านี้เด้อ
แม่น
เพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่บ่เคยเห็นโลกภายนอกว่าซั้นซะเนาะ
อืม
อยู่แต่ในไร่ในนา
โดย
ถ้ามีโทรศัพท์มานี่มันก็สิเห็นเบิดทุกอย่าง มันสิเห็นโทรศัพท์นี่มันก็มีเฟซมี LINE เนาะ
แล้วก็เฮ็ดให้ทั้งน้องเพิ่นกล้าปากว่ากล้าเว้าขึ้น
แม่น ๆ
กล้าเว้าแม่น
เนาะ
บางเทื่อมี มีบางคนนี่บ่กล้าปากกล้าเว้า อายจั่งซี้แหละ บัดนี้พอมี เอ่อ มีเฟซมี LINE เข้าไป โทรศัพท์เข้าไปแล้วเราสิเฮ็ดให้เราหาญเว้าหาญเบิ่งหั้นเดะ อันนี้ว่าเป็นจั่งใดเนาะ
อืม
ไอ้ทางน้องเพิ่นก็บ่กล้าเดะ แบบยังอายอยู่หั้นน่ะ ก็คือครอบว่ามันบ่มีโทรศัพท์นี่แหละ
อืมๆเราก็เข้าใจทางน้องเพิ่น
แม่นแม่นแม่น อืม โดยโดยโดย อ่า ทางเราก็ ทางเอื้อยนี่ก็โอ้ลมกับน้องพอ อ่า โดนพอสมควรเนาะ ทางเอื้อยก็สิได้พากันขอตัวเมือก่อน
จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อน้องหล้าเด้อ
เนาะ
ขอให้มีผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ หรือว่ามีผู้บ่าวผู้แพรวนี่แหละเข้ามา
ขอให้มีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยทางน้องเพิ่นเนาะ
แบบ
แม่น
แม่น ๆ
โดย
ก็คือทางน้องก็คือเว้าหั้นแหละเนาะ อยู่ในเถียงนาน้อยน้อยเนาะ
แม่น
นอนคือว่ากองพอกกองเฟืองได้
โดย
สาวเหมยสิให้เบิ่ง อ่า บ่อนอยู่บ่อนนอนน้องเพิ่นเด้อเนาะ อ่า จั่งใดเอื้อยก็สิขอเมือก่อน อ่า สบายดีน้องหล้า
อาสบายดี
โดยสบายด
โดีย
โดย
พี่น้องเอ่ยหลังจากที่ทางแม่ในนภาเองก็ได้โอ้ได้ลมได้ถามทางสาวใสเพิ่นแล้วเนาะแล้วก็สิมาพาพี่พาน้องมาเบิ่งหม้องอยู่หม้องนอนของน้องเพิ่นอีกเทื่อนึงทางแม่ในนภาเองก็ได้เดินทางเข้ามาหาน้องเพิ่นก็น่าจะสามเทื่อแล้วพี่น้องเอ่ยเนาะโดยนี่พี่น้องเอ่ยอันนี้ก็สิเป็นหม้องน้องเพิ่นอยู่เพิ่นนอนเนาะ บางเทื่อเพิ่นก็ลงมานอนซุ่มหรือว่านอนตูบนี่เนาะกับนอนอยู่เถียงพร้อมพี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งทางในตูบอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องไปเบิ่งเถียงนาเนาะนี่เด้พี่น้องหม้องอยู่หม้องเซาหรือว่าเถียงไร่เถียงนาของสาวใสเนาะเพิ่นก็อาศัยนอนอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็ประมาณเจ็ดคนเนาะพี่น้องทางครอบครัวของน้องเพิ่นอันที่อยู่นำกันเจ็ดคน นี่ก็เป็นข้าวที่น้องเพิ่นเฮ็ดได้มาปีนี้แหละกับมันเนาะพี่น้องเบิ่งให้เบิ่งหลานน้อยอ้าวจะขึ้นไปยังลูกน่ะบ่ย้านตกบ่สบายดีเด้อโดย <laughs> ตกได้ลูกลงมาลงมา โดยพี่น้องเอ๋ยทั้งแม่ในนภาเองก็สิได้ขอตัวปิดคลิปก่อนเนาะขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของแม่ในนภาตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้แม่ในนภาได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อเนาะ ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี